ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็มากันแบบหน้าสดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทุกคนน่าจะเห็นรูปปกกันแล้วเนาะว่าวันนี้ปามจะมารีวิวอะไรนะคะ ก็เป็นสรรพสิ่งมากมายนะคะที่อยู่ในนี้นะคะ จะเป็นรีวิวแบบ Peach นะคะ ก็จะมีทั้ง Sivanna Color นะคะ Intuit นะคะ มี Well Content อะไรอย่างเงี้ย มีเฮงฟังด้วยนะคะ อะไรที่เป็นพีชพีชเนี่ยปามรวมมาอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ คือก็ทดลองใช้มาแบบโอ้ยสักระยะแล้วก็ถือว่านาน แล้วก็รู้แล้วแหละว่าแต่ละตัวเนี่ยมันใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เผื่อหลายๆคนกำลังสนใจ Collection Peach ของ Sivanna Color ก็มามุงกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ปามจะไม่แนะนำผลิตภัณฑ์นะ เอาเป็นว่าปามจะแต่งลงบนหน้าให้ดูเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสองอย่างแรกที่จะลงบนผิวหน้าให้ดูก่อนนะคะ ก็คือ Primer นั่นเองค่ะ ก็จะมี 2 ตัวนี้นะคะ อันแรกเป็น Intuit Blur and Matte Primer อันนี้นะคะ ซื้อได้ที่วัตสันนะคะ เป็น Peach ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ ถือว่าค่อนข้างดี คือเขาบอกว่าเป็น Blur and Matte นะคะ มันค่อนข้างที่จะเบลอรูขุมขนได้ดีนะคะ ตัวนี้ไม่มีพาราเบนนะคะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น My Favorite ของปาล์มในเดือนมิถุนายนก็คือ Well Content นะคะ Skin Bright ตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็น Primer ที่จะทำให้หน้าของเรามีความฉ่ำวาวนั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่ควบคุมความมันนะคะ เน้นหน้าฉ่ำอย่างเดียวนะคะ ปาล์มก็จะลงฝั่งขวามือจะลงเป็นตัว Intuit แล้วก็ฝั่งซ้ายมือเป็น Well Content นะคะ ก็ขยับเข้ามาใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวจะใช้ Intuit ก่อนค่ะ Intuit มันจะเป็นเนื้อแบบมูสมูสหน่อยนะคะ ซึ่ง หลายๆคนชอบเนื้อแบบนี้แล้วก็ไม่ชอบ คือแล้วแต่เนื้อมันจะมูสมูสหน่อยนะ ก็จะลงไปด้านขวามือของปาล์มนะคะ เนี่ย เห็นไหมว่ามันเรียบเลยค่ะ มันเรียบเนียนเลยทันทีนะคะสำหรับไอตัว Intuit นะคะ ก็ไม่ต้องใช้ในปริมาณที่เยอะแยะอะไรนะคะ มีสิวผดนิดนึงนะคะ แต่ว่าได้มีการปราบโดยการที่ใช้น้ำตบลดสิวแล้วก็เซรั่มลดสิวที่ตัวเองขายไปแล้ว <laughs> นะคะหน้าก็จะแบบปาล์มรู้สึกว่าหน้ามันมีความเหมือนแบบ มันเนียนขึ้นนะคะ มันจะสังเกตได้เลย มันจะสังเกตเห็นนะว่าแบบว่าหน้ามันจะมีความเบลอๆผิวหน้ามันจะเบลอๆนะคะ ส่วนอีกฝั่งนะก็คือ Bright Skin ของ Well Contents นะคะ มันจะเป็นแบบ 3 สีใน 1 เดียวนะคะ เป็น Primer ที่จะเป็นเนื้อมุกๆอะนะ แล้วก็มันจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรฉ่ำๆหน่อยนะ เดี๋ยวให้ดูเลย พอลงเนี่ยมันจะเป็นเนื้อแบบน้ำๆหน่อยอะ มันแตกตัวเป็นน้ำนะ หน้ามันจะมีความแบบวาวๆฉ่ำๆ คือ Well Content เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่หน้าแห้ง แล้วก็ต้องการให้หน้าฉ่ำใช้ได้เลยนะคะ ไม่ควบคุมความมันไม่เบลอรูขุมขนอะไร เห็นป่ะสองฝั่งนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย Veil Content จะมีความฉ่ำมาก มันจะแบบฉ่ำเลยเห็นป่ะแต่ว่าไม่เหนอะไม่เปียกนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความเหมือนแบบ matte แล้วก็เบลอผิวไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ ก็สองฝั่งนะคะ กันดูว่าชอบแบบไหนนะคะ ใครชอบฉ่ำๆก็ Veil Content ใครชอบ matte matte ก็ Intuit นะจ๊ะ พอ primer มันเซ็ตตัวทั้งสองด้านแล้วก็ใช้ foundation ค่ะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ของ Sivanna Color นะคะ เป็น Peach Full Cover Lovely นั่นเองค่ะ สีที่บัมซื้อมาคือ 02 เป็นมนุษย์เบอร์ 02 นะจ๊ะ packaging โคตรน่ารักเลย แบบเป็น peach นะคะ แล้วเขาทำดีมากตรงที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะสกรีนทองอะไอ้สกรีนทองเห็นเขาบอกว่ามันแพงอยู่เหมือนกันนะคะทำค่อนข้างดีอันนี้ซื้อที่ร้านคุณหน่อยนะคะ 100 บาทก็ไปหาสอบถามกันได้นะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นขวดสีส้ม กระปุกกระปิกมีความน่ารักมุ้งมิ้งมากนะคะ นี่ เนื้อมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็ไม่ได้เหลวแล้วมันก็ไม่ได้ข้นอ่ะ มันอยู่กลางๆ แล้วสีเบอร์2ก็จะมีความพอดีหน้าบามอยู่นะอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะลงให้ดู ฝั่ง ไอ้นี่ก่อนขวามือเนาะ จะลงด้วยแปรงมือหรืออะไรก็แล้วแต่เอาแต่ที่ความถนัดของตัวเองนะคะ กลิ่นเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแบบ signature ของทาง Sivanna Color ซึ่ง รองพื้นอะไรเอ่ยต่างๆ ก็คือกลิ่นแบบนี้ตลอดเวลาไม่เปลี่ยนกลิ่นไม่มีกลิ่นอื่น เป็นกลิ่น signature ของเขา ซึ่งว่าเรารู้สึกว่ามันดีนะ เพราะว่า คือการทำแบรนด์อะถ้ามีกลิ่น signature มันก็โอเคนะ เหมือนว่าเขาไม่ได้แต่งกลิ่นด้วยซ้ำเป็นกลิ่นแบบ รองพื้นอะไรอย่างเงี้ยเลย ซึ่ง ใช้ฟองน้ำแล้วหน้าก็จะมีความแบบ เรียบเนียนเลย แล้วก็ปกปิดได้ค่อนข้างที่จะดี สีดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลงอีกฝั่งหนึ่งเนาะ คือปาล์มอะหน้าปาล์มอะสิวหายไปเยอะมากๆแล้วนะคะ มีช่วงหนึ่งที่เป็นสิวเยอะเนาะ ใครที่ตามๆกันมาแบบเกือบทุกคลิปก็จะรู้เลยว่าสิวเนี่ยก็จะมีบ้างประปรายนะคะ แล้วก็จะชอบขึ้นช่วงแก้มด้านซ้ายมืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยตอนนี้มันก็คือ หายไปเยอะมาก เพราะว่าใช้เซตลดสิวที่ตัวเองขายนะขายของอีกแล้วกู <laughs> คลิปฉันอยากขายของอะขอเพิ่มอีกปั๊มหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เพื่อจะได้ให้ความแบบ cover มันแน่นขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เร็วก็ได้นะจ๊ะตัวเอง เพราะว่ามันมีความแบบค่อนข้างที่จะปกปิดดีสำหรับหน้าปาล์มที่มันก็ไม่ได้มีร่องรอยอารยธรรมอะไรบนใบหน้าอะไรเยอะแยะมากมายนะ ใครถนัดอะไรก็ใช้นะ แล้วก็ตัว Sivanna Color จะเห็นเลยว่ามันเป็นผิวมาก มันไม่ได้ matte มันยังมีความแบบฉ่ำๆเนาะ มันยังแบบเป็นผิวๆหน่อยอะไรเงี้ย คือตัวแพ็กเกจเนี่ยมันจะเหมือนไอตัว Matte Nude ที่เราเป็นลูกรักในปี 2019 เนาะใช่ไหม อันนั้นจะ matte มาก matte แบบโอ้ย matte กว่านี้ก็คือแบบว่า คือ packaging ลักษณะคล้ายกันจะเป็นเรียวๆแบบนี้เหมือนกันแต่ Matte Nude ก็จะเป็นปลอกสีดำเนาะมันจะดำหมดเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบเหมือนเขาปรับสูตรจาก Matte Nude อะให้มาเหมือนแบบมีความเป็นพีชมากขึ้นมีความเหมือนแบบบางเบาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังให้การปกปิดที่โอเคอยู่นะทุกคนทุกคนดูหน้าเราสิเห็นไหมลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วเนาะก็ใช้แป้งกันค่ะแป้งก็เป็นแป้งพีชตัวนี้นะคะนี่คือ Sivanna Color Super Oil Control Loose Powder นะคะน่ารักกระปุกกระปิกเนาะนี่คือเบอร์2เป็นมนุษย์เบอร์2นะคะนี่มันจะเป็นแบบนี้เราได้มีการฮอไปแล้วเนาะสวยเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกระจกมีพับนะคะซึ่งปาไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันเป็นตะข่ายมันจะเอาผลิตภัณฑ์ออกมาได้แบบจำนวนที่น้อยแต่บางคนคือเหมือนแบบไม่ได้อยากลงแป้งเยอะไงแต่ทุกคนจะเห็นว่าพอลงแป้งปุ๊บอะน่าจะ matte ไปเลยเห็นปะหน้ามี matte แล้วปารู้สึกว่าไอตัวแป้งน่ะทำให้รองพื้นมีความเข้มขึ้นเห็นไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกไหมแต่ปารู้สึกว่าพอลงแป้งปุ๊บหน้ามันจะ matte แล้วก็เข้มขึ้นทันทีจริงๆน่าจะใช้แป้งเบอร์1เนาะแป้งเบอร์2มันเข้มไปอะดูดิเห็นปะเนี่ยอะฝั่งซ้ายยังไม่ลงคือแบบไม่ matte มันมีความเป็นผิวฝั่งขวาลงแล้วก็คือ matte มากอะปุ๊บ matte อะแป้ง matte มากนะคะใครชอบงาน matte matte อะไรเงี้ยก็แนะนำตัวนี้ในคอลเลคชันนี้เขาไม่มีอายแชโดว์ก็จะใช้เป็นปัดแก้มนะคะอันนี้เป็น Peachy Duo เป็นปัดแก้มนะคะมี2สีใน1เดียวอันนี้เป็นเบอร์03จริงๆเขามี2รุ่นนะแต่ว่าปั๊มเลือกเอารุ่นนี้มานะคะน่ารักกระปุกกระปิกกินกล่องแก้วมากนะคะเนี่ยจะเป็นสีแบบนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาใช้แต่งตากันนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเดี๋ยวสวอชสีให้ดูก่อนสีก็จะมีความแน่นชัดเจนเวอร์วังอลังการแล้วก็มีความ shimmer หน่อยๆนะคะ shimmer ไม่ได้เยอะอะไรแต่งตากันค่ะก็จะใช้เป็นสีส้มนะคะลงไปทั่วเปลือกตาเลยนะคะกับแปรงอะไรก็ได้นะคะเนี่ยเห็นปะแล้วก็แบบฟุ้งๆไปนะคะสีชัดเนาะฟุ้งๆไปคือจะแบบแต่งน้อยมากอะค่ะแบบหลายคนบอกว่าหุ้ยนี่แต่งน้อยแล้วอะสีแบบชัดมากมันเป็นปัดแก้มอะเนาะอะไรเงี้ยก็เกลี่ยๆไปให้สูงหน่อยเห็นปะใช้แค่แบบ2สีเองนะอันนี้สีส้มลงไปก่อน ถ้าใครแบบเฮ้ยเพิ่งเริ่มแต่งหน้าไม่มีอายแชโดว์แบบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องซื้อหรอกใช้ปัดแก้มมาทำอายแชโดว์ก็ได้ สมัยปาล์มแบบว่าแต่งหน้าใหม่ๆเมื่อ10 ปีที่แล้วคือแบบอายแชโดว์ไม่มีหรอกก็ใช้ปัดแก้มที่ซื้อมาว่าจะมาซื้อทั้งอายแชโดว์ทั้งปัดแก้มตังไม่มีอะไรเงี้ยสมัยก่อนเนี่ยยังรู้สึกว่าแบบเครื่องสำอางมันยังราคาแบบสูงๆอยู่เนาะ สมัยนี้มันก็แบบ มีอะไรให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายเอาแปรงมาเกลี่ยๆให้มันแบบขึ้นไปสูงๆหน่อยนะคะมันจะได้ดูแบบ ไม่กระจุกอยู่ที่ ตา เสร็จแล้วใช้สีชมพูนะคะ มาลง ช่วงชิดโคนขนตาให้มันฟุ้งๆหน่อย ลุคนี้มันไม่ยากอ่ะมันแบบว่า ถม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 ถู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 ก็คือจบไม่ได้อะไรมากมาย แล้วก็เศษลงมาที่โคนขนตาล่างนะคะ มากรีดอายไลเนอร์กับปัดขนตานะคะก็จะใช้เป็นของเฮงฟังที่เราแบบฮอไปนานมากนะก็มีการใช้ไปแล้วนะคะอันเนี้ย มีน้องในเพจบอกว่าใช้ดีด้วยนะก็เดี๋ยวมาใช้ให้ดูนะคะ หัวมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยปาไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันใช้งานยากไปนะคะคืออยากจะแบบกรีดชิดโคนขนตามากแต่ว่าแปรงลักษณะแบบนี้มันจะกรีดชิดโคนขนตายากนะคะก็ก้มลงเอาแบบเอาตาลงแล้วก็ค่อยๆกรีดนะ ความกรีดค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะเพื่อให้ตามันดูแบบเรียวๆหน่อยนะคะ มันกรีดยากมากเลยนะสำหรับไอตัวอายไลเนอร์ตัวเนี้ยเพราะว่ามันแบบ มันเป็นหัวแบบเนี้ยกรีดยากมากตาเรียบร้อยนะคะมัสคาร่ากันนะคะมัสคาร่าเนี้ยก็คือให้ขนตาที่ค่อนข้างเรียงสวยนะหัวมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความแบบเรียงสวยดีนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นwaterproof นะคะแต่ว่ามันก็กันน้ำได้โอเคแต่ว่าถ้าขยี้แล้วเลอะไปหมดเลยนะเอาจริงๆมันไม่ได้กันแบบ smudge proof นะคะก็ค่อยๆแบบปัดปัดไป ซื้อมา เท่าไหร่วะ ไม่ถึง70 บาทมั้งไม่รู้ว่าจำไม่ได้แต่ว่าถูกมากแล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าซื้อที่ร้านไหนไปย้อนดูฮอกันเองแล้วกันนะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมดูดิดูดิตามีความแบบ ขนตาคือมีความเด้งมากแล้วก็เรียงยาวสวยเลยอะ มาที่โคนขนตาล่างกันบ้างซึ่งก็จะปราบเซียนมากเลยนะ โคนขนตาล่างเห็นปะ ก็จะมีความแบบเฮ้ยขนตายาวขึ้นมาเลยจังหวะรอมาสคาร่าให้แห้งนะคะก็จะปัดแก้มเนาะด้วยดูโอตัวเนี้ยก็คือผสมกันเลยนะคะ ก็อันนี้มันจะมี shimmer หน่อยๆนะมันก็จะแบบน่ารักกระปุกกระปิกอะไรเงี้ย จะมีความวาวๆเล็กน้อยอะไรเงี้ยคือถ้าปัดด้วยแปรงอะค่ะ ก็มันจะสีออกแนวระเรื่อแต่ถ้าเกิดว่าใช้มือก็สีมันจะแน่นมากนะ นี่ขนาดเราผสมกันนะ นี่สีน่ารักมาก ปัดผ่านจมูกนิดหน่อย สีน่ารักมาก ชอบสีอะไรมากกว่ากันก็ลงเลย แต่ว่ามันออกเป็นส้มทั้งคู่นะ ต่อให้มีความชมพูนี่ขนาดเราปัดชมพูเพิ่มเยอะแล้วนะเนี่ย มาเขียนคิ้วกันค่ะ ด้วย Sivanna Color Double Poop Brow นี้นะคะ อันนี้บอกไปในฮอนะว่าค่อนข้างที่จะชอบ เพราะว่าเนื้อมันเขียนง่ายมาก มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้ออันเนี้ยเขียนง่ายมาก เขียนง่ายแบบเขียนง่ายสุดๆ แต่ว่าไอตัวมัสคาร่ามันจะแบบเกาะขนคิ้วไปนิดนึง คือมันจะแบบเลอะไปนิดนึงอะนะคะ อันนี้ก็คือค่อนข้างจะอึบใจกั้นใจในการเขียนนิดนึงนะ เอา spoolie มาปัดพวกเศษแป้งอะไรออกก่อนนะ คิ้วปาล์มค่อนข้างที่จะแบบเยอะหนาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าคิ้วไม่เท่ากัน ยังไม่ได้ไปแว็กเลย อยากไปแว็กขนคิ้วมากเลย ปกติก็จะเหมือนแบบเล็มๆเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เขียน อันนี้เขียนง่ายมาก เนื้อมันลื่นมาก ก็จะเขียนแค่ หางตานะ ไอหาปลายคิ้วนะคะ เพราะคิ้วปามค่อนข้างที่จะเยอะอะ ปามเขียนแค่เหมือนแบบหางคิ้วอย่างเงี้ย เพราะว่าคิ้วเยอะถ้าเขียนทั้งหมดก็ลุคนี้มันจะแบบ มันจะดูเยอะไปเนาะ พอเขียนหางคิ้วใช่ไหมคะ ก็ใช้ spoolie เหมือนเดิมอะค่ะ มาขยี้ หางคิ้ว มาที่หัวคิ้วอะไรเงี้ย ไม่เยอะ ไม่อยากให้เยอะมาก ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าคิ้วตัวเองเยอะ ก็ไม่ค่อยอยากจะใช้เลย เพราะว่ามันแบบเลอะง่ายก็จะแบบมีการแบบ เอาออกไปก่อนนิดหน่อยอะไรเงี้ย เอาออกไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็ค่อยๆแบบปัดเนาะ เนี่ยคิ้วมันเป็นก้อนเห็นปะ เห็นไหมทุกคน หรือเราปัดไม่เป็นวะ ไม่หรอก เนี่ยเห็นปะคิ้วมันเป็นก้อนๆน่ะ เนี่ย ไอตัวมัสคาร่ามันเป็นก้อนๆงั้นไม่ใช้ดีกว่าเนาะ แต่ว่าแบบรีวิวให้ดูไงว่าเป็นยังไง เนี่ยก็จะเป็นก้อนแหละ ไม่โอเคเลยจ้า ใช้ spoolie มาปัดปัดปัดออก เห็นว่าคิ้วเข้มไปเลยอะ ตอนแรกอุตส่าห์ว่าจะเขียนคิ้วเบาๆ โอเค เดี๋ยวปาล์มไป ทาลิปนะคะ แล้วก็เหมือน contour อะไรนิดนึง เพราะรู้สึกว่าหน้าแป้มาก แล้วกลับมาคุยกันอีกทีนึงเนาะ โอเคค่ะ ปาล์มก็แต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคประมาณนี้นะคะ เป็นลุคโทนส้มนะคะ ที่น่ารักสดใส ไม่ได้แต่งหน้าโทนส้มแบบนี้มาสักพักนึงแล้วเนาะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็จะแต่งแบบโทนน้ำตาลอะไรเงี้ยนะคะ วันนี้ก็มาโทนส้มบ้าง มันจะได้แบบน่ารักกับเข้ากับเรานะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวมาพูดถึงทุกๆอย่างที่เราได้ใช้บนใบหน้านะคะ ว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะ เริ่มที่เจ้า primer 2ตัวแรกนะคะ ก็ ด้านขวามือปาล์มจะเป็นตัว Intuit นะคะ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็น Well Content นะคะ อันนี้คือมันแยกกันเลยนะคะ ถ้าใครชอบความเบลอรูขุมขนแล้วก็งาน matte เนี่ย ก็ให้ไปที่ Intuit นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเบลอรูขุมขนได้ดี แล้วก็ค่อนข้างที่จะ matte นะคะ เห็นปะเนี่ย มันจะมีความ matte มากกว่าฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้จะมีความฉ่ำมากกว่า ปาไม่ได้ลงไฮไลท์เพิ่มนะ ก็ส่วน Veil Content ก็จะมีความฉ่ำนะคะ เป็นผิวฉ่ำเลยที่จะเบลอรูขุมขนได้ไปนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะคะ นิดเดียวมากๆนะคะ ไม่ควบคุมความมันอะไรเลย ก็คือช่วยเรื่องหน้าฉ่ำวาว หน้าอิ่มน้ำ สุขภาพดี ใครชอบงานแบบนั้นก็ใช้อันนี้เลยนะคะ คือมันแบบคือแยกกันเลยว่าใครชอบแบบไหนก็ไปแนวทางแบบนั้นนะ ส่วนตัวคือใช้ได้ทั้งสองแบบแล้วก็ชอบทั้งสองแบบเลยนะคะ วันไหนอยากได้ความ matte matte ก็ใช้ตัวนี้ วันไหนอยากจะได้ความแบบว่า glow glow ผิวฉ่ำน้ำก็ใช้ตัวนี้นะคะ ก็เลือกเอาตามสะดวกนะคะ ราคาก็สบายกระเป๋านะคะ อันนี้ซื้อได้ที่วัตสัน อันนี้ซื้อได้ที่ร้านคุณหน่อยนะคะ ต่อมาที่รองพื้นนะคะ Peach Full Cover Lovely นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะสำหรับตัวปาล์มปาล์มคิดว่ามันเป็นสูตรที่พัฒนานะคะขึ้นจาก Matte Nude ค่ะ เพราะว่า Matte Nude เนี่ยคือ packaging เหมือนกันเลย Matte Nude จะมีความ matte มากๆ matte แบบ matte มากๆ เป็นงานแห้ง เป็นงานแห้งเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีความ matte ที่ยังเป็นผิว คือเรารู้สึกว่ามันเหมือนโจวีน่าเลย มันมีความ matte ที่เป็นผิวเหมือนกัน แต่โจวีน่าจะ matte แห้งมากกว่านะคะ แต่ตัวนี้ก็คือจะ matte และเป็นผิวนะคะ ที่สำคัญคือมีการ drop ระหว่างวันนะคะ ตัวนี้คือตอนแรกเนี่ยลงกับผิวแล้วเฮ้ยดูแบบว่าพอดีผิวหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าในความรู้สึกปาล์มว่ามัน matte นะคะ แล้วมันไม่ใช่ มัน drop แล้วมันก็แบบมีความเหลือง ซึ่งก็ถือว่าเหลืองกำลังดีนะ ไม่ได้เหลืองแบบเยอะขนาดโจวีน่านี่คือเหลืองกำลังดี ใครที่แบบว่าใช้โจวีน่าแล้วอยากจะหาตัวตายตัวแทน เลือกเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะสำหรับปาล์มว่าตัวนี้ก็อยู่ติดทนนานพอสมควร แต่ก็เทียบไม่ได้กับ Matte Nude นะ Matte Nude ปาล์มว่ามันติดทนมากกว่า อันนี้คือเหมือนแบบเขาทำสูตรใหม่เพื่อสำหรับคนที่ไม่ชอบความ matte มีความเหมือนแบบว่าปกปิด แล้วก็คุมมันดี ไม่ได้คุมมันหนักมาก แล้วก็ติดทนดี คือ drop ลงมาจาก Matte Nude นิดนึง แต่ก็ยังรักษาคุณภาพของ Matte Nude ที่ดีอยู่นะคะ Matte Nude จะไม่มีการ drop จนแบบมันเหลือง แต่อันนี้จะมีความ drop มากกว่านะคะ แต่ก็จะได้ความแบบ feel แบบสบายหน้ามากกว่า ไม่รู้สึกอึดอัดหน้าและปกปิดที่ดีโดยไม่ต้องมีคอนซีลเลอร์นะคะ ก็ลองดูอันนี้คือร้านคุณหน่อยนะคะ สามารถสอบถามกันได้นะคะปามใช้เป็นเบอร์ 2 นะคะ โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างชอบค่ะ เพราะว่าคือบางทีเนี่ย Matte Nude ในบางจังหวะที่ปามใช้ปามรู้สึกว่ามันแห้งจนเกินไป แห้งแล้วทำให้หน้าปามเหมือนแบบมันหายใจไม่ออกอะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเหมือนแบบเป็นตัวตายตัวแทน คือจริงๆมันก็เหมือนแบบเป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ย ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ
ต่อมา
เป็นแป้งพีชนะคะ แป้งพีชคือตลับน่ารักมากนะคะ คือชอบตลับมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ใครเป็นคนชอบงาน matte ก็ จัดตัวนี้เลยเพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วเนาะพอลงแป้งปุ๊บมัน matte แล้วมัน matte ที่ดีมากๆเลยนะคะแต่ปาล์มรู้สึกว่าเบอร์2มันค่อนข้างที่จะเข้มอ่ะเพราะว่ามันเข้มเกินไปสำหรับผิวปาล์มนะคะ มันจะทำให้ตัวรองพื้นเหมือนแบบว่ามีความ drop ลงมาอีกอะนะคะแล้วก็สำหรับตัวปาล์มอะปาล์มไม่ชอบ ไอตัวตะข่ายที่บอกมันได้แป้งออกมาได้ความแบบน้อยไปฉันต้องการแป้งเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เหมาะสำหรับคนที่แบบ คือกะปริมาณแป้งไม่ถูกแล้วบางทีแบบฟุ้งกระจายไปทั่วอะไรเงี้ยก็ใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างดีคุมมันได้ ประมาณนึงนะคะนิดหน่อยไม่ได้เยอะอะไรมากมาย packaging นี่ชนะเลิศนะคะแล้วก็ ความแบบว่าคุมมันก็พอใช้อะพอใช้นะคะติดทนก็คงไม่เพราะว่ามันเป็นแป้งฝุ่นนะคะมาถึงอายไลเนอร์นะคะกับตัวมาสคาร่าของ ตัวเฮงฟังนะคะว่าใช้อะไรเป็นยังไงนะคะอันเนี้ยตอนใช้ก็คือชอบนะเหมือนแบบใช้ในชีวิตประจำวันนะแต่ข้อเสียอย่างเดียวคือความรู้สึกว่าไอตัวแปรงมันใช้งานยากมากมันแบบเป็นแปรงใหญ่คือถ้ากรีดแบบเนี้ยก็ถือแบบปกติอะไรเงี้ยแต่พอมากรีดที่ตามันจะต้องตั้งอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆกรีดแล้วมันกรีดค่อนข้างยากนะคะแต่ตัวเนี้ยมีความติดทนที่ค่อนข้างดีเลยนะอยู่ติดทนมากๆมันใช้งานแล้วมันอยู่ติดทนมากแต่อย่าขยี้นะถ้าขยี้ก็หลุดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นน้ำอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยถือว่าค่อนข้างติดทนแต่ข้อเสียคือมันกรีดยากมากไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องทำหัวแบบนี้อาจจะเป็นลดต้นทุนมั้งหัวฟองน้ำมันถูกกว่าอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าอันนี้ก็คือดีแต่ว่าไม่ชอบหัวแปรงเท่านั้นเองนะคะส่วนมาสคาร่าก็อย่างที่เห็นนะว่ามีความแบบเรียงเส้นที่ดีมากนะคะเรียงเส้นที่ดีนะคะจะเป็นหัวลักษณะแบบนี้นะคะหัวแปรงจะเป็นแบบนี้นะคะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะให้ขนตาที่มีความเรียงเส้นยาวนะคะแต่ไม่ได้มีความงอนนะคะไม่ได้มีความงอนไม่ได้มีความโค้งอะไรนะคะแล้วก็ติดทนแต่ว่าถึงขนาดแบบกันน้ำกันเหงื่ออะไรสุดๆไหมก็ไม่นะแต่เห็นว่าน้องในแฟนเพจเขาใช้แล้วเขาบอกว่ามันดีมากๆสำหรับตัวบามก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะอันนี้หาซื้อง่ายตลาดนัดรถไฟก็มีนะบามเห็นอันละ50 บาทเองก็ถือว่าไม่แพงนะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะนี่ก็คือ Multi Effect Eyebrow นะคะของ Sivanna ชอบมากชอบไอตัวหัวที่เขียนมากมันเขียนลื่นเขียนดีมากแล้วก็สีค่อนข้างชัดมีความติดทนที่ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่ามาสคาร่าคือมันเป็นก้อนอย่างที่ทุกคนเห็นกันมันไม่ชอบมาสคาร่าคิ้วเขาเลยมันเป็นก้อนนะคะก็คือสอบตกไปสำหรับมาสคาร่าคิ้วแต่ว่าตัวเขียนคิ้วคือใช้ดีมากชอบมากๆเลยนะคะอยู่ติดทนเขียนง่ายแต่ว่าถ้าเหมือนแบบเผลอๆไปเอามือไปสะกิดเขาอะไรเงี้ยบางทีมันก็หลุดได้นะคะก็ระวังด้วยเนี่ยจ้ะแต่ถือว่าค่อนข้างดีราคาถูกอะราคาไม่ถึง90 บาทเองมั้งก็คือซื้อได้ที่ร้านคุณหน่อยนะคะโอเคค่ะทุกคนและนี่ก็คือเป็นการรีวิวพีชของปาล์มทั้งหมดนะคะวันนี้อุตส่าห์ใส่แบบว่าผลไม้มาด้วยเพื่อให้เข้ากับ การรีวิวของเรานะคะ วันนี้เราก็แต่งหน้าส้มๆเนาะเพื่อจะได้เหมือนเข้ากันนะคะ ก็แต่งหน้าโทนส้มเพื่อให้เข้ากับผลิตภัณฑ์ที่เรารีวิวด้วยนะคะ ก็แต่งง่ายๆ สบายๆ หน้าก็จะแบบว่าไม่ได้ดูเยอะเกินไป ถือว่าใช้ได้ใน everyday look นะคะ ไปเดทได้ ไปทำงานไปเรียนได้นะคะ โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะทุกคน ใครอยากให้ปาล์มรีวิวอะไรก็บอกกันมาได้นะ แต่ว่าต้องมาพิจารณาอีกทีว่าตัวเองสนใจแค่ไหนนะคะ โอเค วันนี้ลาทุกคนไปก่อน กลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.